หยิน เจอป๊าไหมลูก เจอไหมเจอไหม
ยังไม่เจอเลยอะมา
หยิน มาใจคอไม่ดีเลยอะมากลัว
มาใจเย็นก่อนนะคือ เราก็หากันเต็มที่แล้วแต่ยังไม่เจอป๊าไม่เป็นไรหรอก นะมาอย่าไปคิดแบบนั้นสิ
ฮัลโหลครับ ครับใช่ครับ ครับ ครับ ครับขอบคุณมากครับ ครับสวัสดีครับ ยังไม่ได้เบาะแสอะไรเลยครับ
หยิน หยินป๊าจะเป็นอะไรไหม
ใจเย็นก่อนนะมา
ป๊าป๊าป๊า ป๊าป๊าเป็นอะไรไหม
เชื่อหญิงสิมาใจเย็นก่อนนะยังไงคุณเรเนี่ยก็ต้องช่วยตามหาป๊าจนเจอให้ได้ นะ คิดมากนะ
ครับ แน่ใจเหรอครับ ครับ นี่ครับ ครับ
มีอะไรเหรอคะ มีอะไรคะคุณเร
เจ้าหน้าที่กู้ภัย แจ้งว่า
คุณเร
พบศพผู้ชายนะครับ
ป๋าเหรอคะ คุณเรป๋าเหรอ คุณเร อย่าถามว่าป๋าเหรอ
หยินทำใจดีไว้ครับ คุณหยิน
ป๋า
หญิงใจเย็นครับ